วันนี้พามาบุกกาลาดลับนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากได้รถ Supercar สักคันหนึ่งเนี่ยมีงบสัก ยี่สิบ ล้าน แล้วเลือกรุ่นไหนดีให้เหมาะกับเรานะ แล้วก็ไปดูกองทัพ Lamborghini STO นะพร้อมกับนักแข่งที่แบบเก่งมากที่พีระครับไป โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะโหนี่น่าสดมากเลยอะ
โอ้โห เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี จำไม่ได้นะป้าคนนี้คือใคร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Car bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อนะสบายดีกันนะทุกคนวันนี้เลิกงามยามดีเราจะไปไหนกันคะ
พัทยาอ่ะไม่ใช่
วู้ฮู้ใช่
เอาใช่เหรอ
พอดีนะกับรุ่นพี่ไว้ด้วยทุกคนนะก็จะพาเพื่อนเนี่ยไปดูนะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากได้รถ Supercar สักคันหนึ่งเนี่ยมีงบสัก ยี่สิบ ล้าน แล้วเลือกรุ่นไหนดีให้เหมาะกับเรานะ choice ตอนนี้เราก็จะมี Lamborghini Huracan Evo Rear Wheel Drive ที่น้องกระทิงดุสีแดงนะจะมี Bentley Continental gt สวยๆแบบพูดดีนะเขาเรียกว่าเหมือนคุณชายขับเฮ้ยเธอเคยนั่งนี่เป็นไง
รู้สึกว่านิ่มเบาะนั่งสบายมาก
แต่มันขับไม่มันนะ
ใช่ก็คือเขาไม่ได้เน้นให้ขับมันไง
อาซิฟแนนนะครับเน้นแค่นั่งสบายก็พอนะก็เอาโซฟาไปด้วยเลยนะ เพื่อนนะแล้วก็จะมีน้อง Ferrari 488 ที่เป็นเทอร์โบ วี แปด มันไม่มีแล้วนะเครื่องเทอร์โบต่อไปเครื่องยนต์อย่างเดียวก็ไม่มีแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเพื่อนๆเหมาะคันไหนที่สุดนะหลังจากนั้นก็จะพาไปลง track
ใช่วันนี้เราก็จะไปพีระด้วยนะคะ
ไปดูกองทัพ Lamborghini STO นะครับสนุกแน่นอนนะเพราะเห็นมาหลายสีมากเหมือนมีสีเขียวมะนาวแล้วก็สีส้มยูสุด้วย
ชอบเลยตอน
เอ้ยเฮ้ยแต่โหแต่งตัวได้อยู่เนี่ยสีเขียวมะนาวนะก็เดี๋ยวเราจะไปกันละเตรียมคงเตรียมของเรียบร้อยไปครับทุกคนตามไปเลย อ่ะน้องสตาร์ทให้พี่หน่อย ขวัญใจเพื่อนบ้าน
แค่เสียงสตาร์ทมานี่ก็โอ้โหคนแจกรวยกันรอบหมู่บ้าน
ให้เพื่อนดูก่อนตอนนี้นะครับน้ำมันเหลือไม่ถึงครึ่งถังนะเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ Apple CarPlay ของเรานี่ราคา สี่แสน บาทนะครับไปครับทุกคน เติมน้ำมันแบบคนรวยต้องบอกว่า
เต็มถัง
เต็มถังแล้วเติมทำไม
นี่ เพื่อนๆครับโซฮอล์เก้าสิบห้าราคาลิตรละสี่สิบห้าบาท
คุณกี่ลิตร
ห้าสิบลิตร
ก็จะเป็นสี่สิบห้าคูณห้าสิบ
สองพันสองร้อยห้าสิบบาท
ยังไม่แพงมากนะครับถ้าเกิดว่าเติมเบนซินเก้าสิบห้าเพียวเนี่ยน่าจะประมาณ สี่พัน ได้นะแต่แถวนี้มันไม่ค่อยมีไงแล้วบังเอิญว่ารถสมัยนี้ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาจะทำการจูนกล่องนะครับน้ำมันทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยจะสามารถเติมโซฮอล์เก้าสิบห้าได้นะไม่ลำบากมากแล้ววันนี้นะครับผู้จัดการของเราก็ไปด้วยนะครับคุณไมค์ ยิ่งเกิน
อ้าว ไม่เห็น
I have rapped in a program I did, a Weird Weekends episode about rap.
Can you remember any of the rap that you did?
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle.
อ๋อ นี่แปดหมื่นห้า
ทุกคนเอาจริงๆ ซื้อแก้วแบบสูงๆอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยนะ
สูงสูง
เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งแก้วสูงแบบนี้แล้วเจ้าก็วางเสร็จแล้วก็ขับรถออกไปอย่างรุนแรง
เหยียบ
แล้วเราก็ใส่ชุดสีขาว แล้วแก้ววันนี้ก็เทหกลงมาที่กางเกงเรา เหมือนเราแบบฉี่แตกอะทุกคน แล้วก็ต้องไปประชุมแบบนั้นเพราะไม่มีกางเกงมาเปลี่ยนไงนั่นแหละก็เลยเป็นที่จดจำตลอดไปว่าเวลาที่เรามีกาแฟแก้วสูงวางอยู่ตรงนี้นะเราจะต้องจับไว้ตลอด อุ้ยอุ้ย
ว่าแล้วไง
วันหลังควรจะมีอุปกรณ์ที่แบบยึดไว้เนาะ
รับทราบค่ะ เวลาซิมแนนบ่นอะไรเยอะๆนะเพื่อนมันแบบว่าบางทีฟังบ่อยๆมันน่ารำคาญนะน่ารำคาญนะมีครั้งหนึ่งแบบว่าเราก็แบบรำคาญมาก ผมก็เลยตวาดกลับไปสุดเสียง
ว่า
ครับ น่ารำคาญนะน่ารำคาญนะ <laughs> ล้อเล่นนะครับของจริงไม่ใช่หรอกครับ
ของจริงคืออะไร
ครับผม
ให้มันรู้ซะบ้างว่าที่นี่ใครใหญ่
นี่ นี่ ทุกอย่างพร้อมแล้วไป
ไป
ฮัลโหล อย่างที่บอกนะเพื่อนๆวันนี้พามาบุกกาลาดลับนะครับ
ตลาดลับนะครับ
ตีดิง
เราก็จะเดินถอยเข้าเธอตามมาเหมือนถ่ายหนังดิ
วันนี้ก็ถือว่า เพื่อนๆถามว่าซิมแนนครับเครียดมากเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฟอร์รี่แลมโบ porsche จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเลือกไม่ถูก
เอาเงินที่ไหนมาซื้อเลือกไม่ถูก
ใช่
ทำงานค่ะทุกคน
ตอนนี้ซิมแนนทำอะไรอยู่คะ
ทำชาลิสมานะคะทุกคนใครที่อยากร่วมธุรกิจก็สามารถมาจอยทีมด้วยกันได้นะคะ
นี่อ่ะไหนมาอยากเสียเงินยี่สิบล้านแนะนำหน่อยน้องคันนี้ยังไงบ้าง
Carrera เก้าหนึ่งหนึ่ง
รหัสตัวถัง
เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะทุกคนเป็น เอ็น เอ สุดท้ายโจบอกแอบรู้สึกว่า Carrera ก็คือเป็นรถที่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะทุกคนแต่ว่าคือทางนี้ทางนั้นคนที่ซื้ออาจจะต้องดูขนาดตัวนิดนึงเพราะว่าอย่างใบใบก็บอกว่าแอบรู้สึกอึดอัดนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะว่าเชสซีมันไม่ได้ใหญ่มากประสบการณ์เธอนั่งตั้งแต่เก้าหนึ่งจุดสองกับเก้าเก้าสองเป็นไงชอบไหม
ชอบนะทุกคนรู้สึกว่าเป็นรถที่นั่งสบายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันขับดี
เอาคันนี้สวยนะเปิดให้ดูนี่นะครับภายในสีเบจด้วยทุกคนหายากนะเนี่ยโอ้โหไมล์สองหมื่นแปดพันแท้ๆเจ้าของมือเดียวนะใครอยากได้ <laughs> เพื่อนขายนะเมื่อกี้คุยกับพี่เจ้าของเลยตั้งไว้เจ็ดล้านก่อนแล้วกันนะใครอยากได้เท่าไหร่มาคุยกันนะครับ add ไลน์ผมมาแล้วกันเดี๋ยวมาคุยกันนี่ทุกคนเดี๋ยวผมสตาร์ทได้ฟังนะกับการที่เราได้แบบ เอ็น เอ รุ่นสุดท้ายกุญแจอยู่ที่เราแล้วทุกคนกลิ่นหอมเลยนะเนี่ยอืมคิดถึงเลยทุกคนสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆโหมดสปอร์ต Sport Plus ยังกดอยู่เลยนะเท่นะเนี่ยปรับเสียงท่อ แน่นมากนอกจากเสียงท่อแล้วหุ่นเจ้าของก็แน่นเหมือนกันนะครับผมจะพามาดู Carrera อีกคันหนึ่งนะครับอ่าไหนๆโชว์หน่อยค่ะ
ทาด้าคันนี้นะคะทุกคนอันนี้คือสีสวยมากไม่มีบู
เป็น targa โฟร์ เอส ด้วยเพื่อนๆ ตอนนี้ราคาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนที่ชอบ Porsche ไงต้องเก็บต้องมีหามือสองตอนนี้อาจจะได้สิบสี่ สิบห้าล้านนะนะเพื่อนๆนะคันนี้ option แน่นมากนะมีเบรกเซรามิกด้วยเคยอยากได้มากนะเพื่อนๆแต่แบบเจอราคาแล้วไม่ไหวจริงๆพูดง่ายคือใครอยากได้ Targa เนี่ยจะเป็นเหมือนคนที่แบบไม่ได้ซิ่งมากอยู่แล้วเราชอบรถสวยๆมี story ขับเปิดประทุนเนี่ยไม่ค่อยเขินนะมันจะมีกลไกเปิดหลังคาที่เป็นพิเศษก็คือเปิดแค่ข้างบนตรงนี้เพื่อนๆแล้วก็จะมีเสามีกระจกตรงนี้ครอบอยู่แค่รูปก็มีความสุขแล้วครับ
อ่า気持ちいいนะ
แต่รูปเยอะเดี๋ยวเก็บตังค์แน่นอนนะครับเพื่อนๆคู่แข่งตัวฉกาจตั้งแต่ Huracan หกหนึ่งศูนย์ขีดสี่ออกมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ นะครับก็คือ Ferrari สี่แปดแปด จี ที บี
น้องอะตัวใหญ่รู้สึกว่า overall คือสวยดีนะเสียงก็จะเป็นจากเครื่องเทอร์โบนะคะทุกคนมันก็จะเงียบดีแล้วแต่คนชอบ
เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะตอนนี้นะเพื่อนๆมือสองก็อยู่ประมาณ range สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนาะเฮ้ยแต่คันนี้เป็น Spyder เนี่ยเปิดประทุนนะก็จะอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ความพอใจของของคนซื้อและคนขายนะพวงมาลัยคาร์บอนสตาร์ท ผมเกือบแตกนะครับตะกี้ ไม่ได้เข้าไปนั่งไม่ได้เข้าไปจับเฟอร์ต้องนานนะคือผมชอบรถเปิดประทุนมากเลยเพื่อนๆแต่เสียดายอย่างหนึ่งนะรถเปิดประทุนนะคือมันไม่เห็นเครื่องคือผมรู้สึกว่าเราจะซื้อแบบซุปเปอร์คาร์ยี่สิบล้านน่ะมันต้องโชว์เครื่องเว้ยเพราะเครื่องมันเท่ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าเฟอร์จะมีชุดแต่งเปลี่ยนชิ้นนี้แต่มันเห็นนิดเดียวคือแลมโบกับเฟอร์ยังไงรถเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกันอยู่แล้วมันไม่มีรถคันไหนที่ perfect ไปหมดมันอยู่ที่เราชอบมากกว่าเนาะเพราะแลมโบเนี่ยแน่นอนมันจะโอวกาศโชว์พลังมันจะแบบอื้ออื้อเสียง เอ็น เอ ซึ่งผมชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้จะแบบชอบเทอร์โบเพราะมันดึงแบบปู๊ดกว่าอย่างนั้น สี่แปดแปด ก็อาจจะตอบโจทย์นะแต่ถามว่าขับสนุกไหมทุกคันขับสนุกหมดแล้วครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบความ Ultimate Luxury หรูสุดสบายสุดหนีไม่พ้น Bentley Continental gt และคันนี้เป็นเครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง คือคันนี้มันแบบผู้ดีอังกฤษนะนะแล้ว interior ของ Bentley เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนั่นนั่นน่ามีไฟตรงพื้นด้วยพามาสตาร์ทกันทุกคนนี่ปึ้ม
Engine start.
อ๋อเป็นไงเป็นไงก็จะดูแบบว่าเฮ้ยหรูหราเหมือนเรานั่งอยู่ในเลาส์แบบโรงแรมแพงๆเบาะนั่งนิ่มๆมาจากหนังวัวส่วนที่ดีที่สุดนาฬิกาฝังไปบนคอนโซลนะตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบความแบบ luxury หรูหราอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแน่นอนแหละการขับขี่มันก็นุ่มนวลนะค่อยๆไปนะถามว่าแรงไหมแรงอยู่แล้วครับเครื่องสิบสองสูบมันไม่มีทางไม่แรงนะเพื่อนๆแต่มันจะไม่แบบดุดันแบบอื้ออื้อกระแทกแล้วปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยมันจะไปแบบผู้ดี ใครไม่ดูรีวิว Continental gt เต็มๆดูที่คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ Bentayga ตัวใหม่ไฮบริดราคาดีมาก สิบสาม ล้านดินจัดรีวิวมาให้แล้วนะครับ กับคลิปนี้ลองดูกันนะเพื่อนๆนะ ก็นี่นะครับก็คือ สี่ แบบ สี่ สไตล์รถแต่ละแบบมันก็ตอบโจทย์ความต้องการแต่ละคนไม่เหมือนกันพอรถทุกคันเนี่ยเขาสร้างมามีจุดประสงค์ไม่เหมือนกันนั่นแหละไม่มีอะไรแบบดีที่สุดอยู่แล้วครับอยู่ที่เพื่อนๆเนี่ยอยากได้แบบไหนนะครับส่วนผมนะครับอยากได้ทุกแบบผมคิดจริงๆนะว่าอยากได้จริงๆนะครับคันนี้ถ้าเพื่อนๆว่าดีเนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคุ้มค่าน่าเก็บนะครับอยากเห็นคันนี้มาออกในช่องเผื่อว่าพี่เจ้าของเนี่ยจะลดให้เหลือสักล้านสองล้านอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆ <laughs> ชอบคันไหนนะครับสำหรับวันนี้นะ สี่ห้า คันนะ Lambo Ferrari Porsche Bentley หลากสไตล์ลองมาเม้นต์กันนะเออถ้าเราจะซื้อสักคันหนึ่งคันไหนดีนะเพื่อนๆเนาะเอาล่ะจริงๆวันนี้เนี่ยเรายังไม่จบแค่นี้นะเพราะไฮไลท์ของเราเนี่ยจะต้องไป
พีระ
ทำอะไรคะ
ไปวิ่งเล่นมั้งไปวิ่งเล่นมั้ง
เจอหลังแหวนนะเราอะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปลอง STO นะเพราะว่าขนมาแบบจัดเต็มหลายสีมากมี instructor จากที่อิตาลีบินมาเลยนะ
ใช่
ขับเก่งมากเท่มากอายุยี่สิบสามมาทุกคน
อืมเด็กกว่าพวกเราอีก
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะไปพีระกัน
หิวยัง
เอ้ยหิว
เดี๋ยวดูในกล้องแล้วนะเพื่อนๆว่าซิมแนนจะไปพีระก่อนหรือว่าไปร้านอาหารก่อน
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าถ่ายใกล้ไม่ได้แต่งหน้า
ครึ่งเช้าที่อยู่ในกล้องนี่ก็ไม่ได้แต่งหน้าไม่ใช่เหรอครับ
สภาพมันก็โทรมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอฟ ซี รายการเราบอกก็โอเคแล้วนะถือว่าสวยอยู่สำหรับอาซิมอายุสี่ห้าสิบอะ
ให้ทายกินแซนด์วิชไปกี่อัน
เวอร์เวอร์ละ
แปดอันแปดอัน
ละจริงเหรอพี่ๆเขาตกใจเลยนะครับนึกว่าเลี้ยงทีสามสิบคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ของผมนะ
อุ้ยเครปเหรอชอบเลยอ่ะลองชิมดู
มับคอย
อร่อยนะเนี่ย
ร้อยจังหู้
หน้ามันดูบานไหมในกล้องอ่ะ
ไม่บานค่ะสวยมากเล่นหนังได้เลยนะเนี่ยบุปผาราตรี
แท้ถูก <laughs>
<laughs> วันนี้นี่ดิวันนี้นะผมเตรียมจัดเต็มนะครับเพื่อนๆมากกว่าวันอื่นเพราะว่านี่ครับมีหมวกมาเองด้วยทุกคนนี่วันนี้เตรียมมาแอคด้วยนะเอาพายสตาร์นะครับที่ซื้อที่เยอรมันแล้วก็รองเท้านะครับเวลาในสนามเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าของจัดเต็มไว้ก่อน เราอยู่ที่สนาม
พีระเซอร์กิตพัทยา
วู้ฮู้วู้ฮู้โอ้โหกองทัพ STO มาเต็มเลยเพื่อนๆ
ใช่
ดูดิดูดิ
สีเทาสวยสุด
เฮ้ยสวยเกินไอ้บ้าแล้วก็มีสีส้มนะแล้วก็สีเขียวตัดแดงตัดขาวนะและนี่ก็รถของเรเซโซนะครับก็เล่าให้เพื่อนฟังก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าเฮ้ยทำไมมี STO หลายคันนะคือเป็น track day พิเศษของ STO เขาจะเอารถมาอัดใน track ทาง Lamborghini อิตาลีส่งรถ STO มาให้สามคันนะพร้อมกับนักแข่งที่แบบเก่งมากนะแข่ง จี ที สาม World ซึ่งผมยังไม่เจอเลยนะครับเอ้ยเขาเริ่มกันแล้วเพื่อนๆ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่า hot lap นะ ขับตามนักแข่งมืออาชีพแบบระดับ จี ที สาม แชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราขับตามเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาเก่งมากนะเพื่อนๆการแข่งรถเนี่ย รถเหมือนกันเนี่ย วัดที่ฝีมือคนเลยนะนี่อธิบายให้ฟังก่อนวันนี้ก็จะขับประมาณ สิบหก รอบ แบ่งเป็นสี่ session session หนึ่งเนี่ยสี่รอบนะเพื่อนๆ รอบแรกเนี่ยก็เรียกว่า warm ยาง warm เบรกนะขับชิลๆดูลายสนามก่อน รอบต่อไปอัดละ รอบ สาม ก็อัดละ ส่วนรอบ สี่ ก็ cool down แต่ Lambo STO มันเจ๋งอย่างมันมีระบบ แอล ดี วี ไอ ได้เห็นแบบอุณหภูมิยางอุณหภูมิเบรกเลย ไม่ต้องกลัวเบรก fade นะครับ รู้ก่อนนะครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราใจที่สุด
แล้วน้องจะขับคันไหนคะ
ขับทุกคันต้องไปฝึกก่อนนะทุกคน เมื่อไหร่เธอจะได้ขับอะ
รอบหน้าไง
เขาต้องไปนั่งกับ instructor
เธอต้องนั่งกับพี่พีทไหมกับพี่แสนดี
ได้ยินมาว่าพี่สันที่เคยไปฟอร์มูล่าสามทุกคนเท่มาก
ชิมแนนจะไป
เอฟ วัน เท่านั้น
นี่ ชาตินี้คงไม่ได้
<laughs> ชาติหน้าแล้วกันไม่เป็นไร
รอชาติหน้าแล้วกันทุกคน นี่ครับเพื่อนๆกับเจ้า STO นะ คือสีนี้บอกเลยว่าใครเห็นต้องโดนแน่นอนโคตรเท่ทุกคน แต่ว่าคันนี้นะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ เพราะว่าคันนี้ ship มาจากที่อิตาลีโอ้สเปคสวยมากนะ สีแบบบรอนซ์ล้อแบบบรอนซ์นะ เบรกคาร์บอนเซรามิกกับคาลิเปอร์สีแดงนี่ และพวกลาย trim ตรงนี้ครับ ก็เป็นดำเงานะดำ metallic น้นดำด้าน ตัดลายสีขาว เฮ้ยโหดุเกิน STO เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ท็อปที่สุดเป็นตัว track นะ lightweight เบามากที่เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าด้วยกันไขกุญแจตรงนี้นะ คือถ้าพูดตรงนะหน้าเขาเนี่ยดูดุมาก จะดูแบบใหญ่โตขึ้นมหาศาลมากๆนะ ดีไซน์ให้เป็นรถที่อาจจะเรียกได้ว่าสูงที่สุดของ Huracan นะครับ ที่เป็น track ดูดลมเข้าไป หูฉลามตรงนี้ก็เอาไว้ channel ลมนะครับ ในการลงในสนาม track แน่นอนว่า wing ของเขาสวยมาก เป็นระบบเมียง่วงอีกแล้วนะครับ manual นะครับ ต้องไขเอานะ เพื่อเราจะเลือกได้สนามนี้เหมาะกับ drag ประมาณเท่าไหร่กับสนามนี้เราอยากได้ downforce เท่าไหร่ก็จะปรับให้ไขให้มันเท่ากันเหมือนที่เราไปทำมาที่บุรีรัมย์นะทุกคนเท่เกิน นี่นะ คือภายในของเจ้า STO ด้วยความเป็น lightweight ตัวที่สร้างมาเพื่อลง track เนี่ยแน่นอนนะ นี่เป็นคาร์บอน เบาะคาร์บอน bucket seat ปักโลโก้หัวหมอน แล้วก็นี่คาน เราจะเห็นได้ในรถโหดๆเท่านั้นนะ รถ track แล้วกล้องตัวนี้ telemetry นะครับ เอาไว้บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราขับพร้อมกับ Data Log นะทุกคน จริงๆมันก็คล้ายกับ Evo ของผมนะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดูดิบขึ้นนะ เป็นคาร์บอนหนังกลับ Alcantara ตรงนี้ก็จะไม่มีช่องวางแก้ว แปดหมื่นห้าพัน ละเขากลายเป็นคาร์บอนแล้วนะ แล้วก็นี่ครับสำหรับลง track โดยเฉพาะ แอล ดี วี ไอ นะครับ ก็คือเราจะดูได้องศาของล้อน้ำมันอุณหภูมิยางอุณหภูมิเบรกนะ เพื่อที่ขับแล้วเนี่ยจะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะสำคัญมากเพราะเวลาผมขับเนี่ยผมต้องมองไปด้วยแน่ๆอ๋อโหมดของเขานะ เริ่มมาก็ STO เลย แต่แบบเป็นสปอร์ตแบบสำหรับบนถนน เรามาลงสนามแห้งเนี่ยก็จะเป็น Trofeo นะครับ นี่สนามแห้ง เดี๋ยววันนี้ฝนตกก็จะเป็น Pioggia Pioggia นะครับเหมาะสำหรับสนามเปียก ซึ่งพูดง่ายๆคือโหมดของเขาทั้งหมดนะ คันนี้มันทำมาเพื่อลง track เต็มๆ ผมไปขับให้เพื่อนดูกันดีกว่าครับผมที่พีระครับไป เอาละครับเพื่อนๆครับก็ถึงเวลาของผมแล้วเอาจริงนะอู้ ไปครับโหมด Trofeo STO คือระดับโลกนะทำเวลาแบบรถแข่งอะไรเงี้ยครับที่นี่นะก็ประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด วิมั้งแต่นั่นมันรถ จี ที สาม ไงของผมแล้วครับนาทียี่สิบครับอ่า รอบแรกนะเพื่อนๆเราก็จะดูลายก่อน โอ้โห รถเขา เบามากคือความเป็นจริงมันไม่ได้เบากว่าเดิมเยอะขนาดนั้นนะเพื่อนๆแต่ด้วยการ set up ที่เป็นรถของ track นะครับ ทำให้ความรู้สึกว่ารถแบบเบามาก ครับ เกียร์สองปล่อย อุณหภูมิยางอุณหภูมิเบรกยังโอเคอยู่ครับยางหน้าซ้ายอุณหภูมิสูงนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่ได้อันตรายเลยนะเพื่อนๆกำลังร้อนนะกำลังร้อนประมาณเจ็ดสิบสององศา แต่ที่เหลือเนี่ยประมาณหกสิบนะทุกอย่างมัน smooth มากเพื่อนๆโอ้โหนี่มันคือ track Focus แบบจริงๆอ่ะทุกคนเฮ้ยมันขับมันมากอ่ะเกียร์เร็วมาก ถ้าเราขับให้ชีวิตประจำวันอ่ะแล้วมันมีช่วงที่แบบเราต้องเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือแบบมีรถพุ่งออกมาตัดหน้าอย่างเงี้ยขับสี่มันสามารถโยนแบบฟู่ฟุบฟุบอย่างนี้ได้เลยนะแล้วรถมันจะไม่เสียอาการเพราะว่าระบบขับสี่ของเขาเนี่ยมันฉลาดมากนะเพื่อนซึ่งมันจะเป็นความรู้สึกคนละแบบแต่แน่นอนแหละขับใน track ให้รถมันมีอาการแล้วให้นักแข่งเขาแก้มันจะเร็วกว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะถ้าถามผมเนี่ยผมชอบรถขับสองอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันสนุกอะทุกคนเพราะว่าแอนแอนแอนท้ายมันออกนิดนึงจะปุ๊บแก้อาการเบาๆได้เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ว้า เดี๋ยวไปคุยต่อป้อมนู้นทุกคน เป็นไงบ้างครับ โอ้สุดยอดมากเพื่อนๆพี่แสนดีเขาขับโหดมากจริงๆนะยังไงเราก็ตามเขาไม่ทันอยู่แล้วนะนอกจากมันเท่แล้วใช่ไหมการ handling การขับเขาแบบมันไปได้อย่างใจเราคิดจริงๆรถเขาเบามากผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันขายดีเรียกว่าเจ้านี่นะก็ได้พิสูจน์เวลาในสนามช้างเรียบร้อยแล้วนะครับเซตเวลาแบบ official หนึ่งสี่สามจุดเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันว่ารถรุ่นใหม่ๆที่เขาไปเซตเวลากันจะได้สนุกกว่านี้ไหมนะเพราะว่าหกร้อยสี่สิบม้าขับได้ขนาดนี้นะครับอย่าดูถูกแค่แรงม้าอย่างเดียวนะต้องมาลองนะครับมันขับมันมากจริงๆนะเพื่อน แน่นอนนะครับมาแลมโบมาวงการซุปเปอร์คาร์นะเราต้องสัมภาษณ์เจ้าพ่อแห่งเมืองไทยตอนนี้นะครับพี่กิมสวัสดีคร
อ๋อสวัสดีครับโจ้สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
อันนี้ก็เจ้าพ่อครับเจ้าพ่อยูทูบเมืองไทย
โอ้ยถ่ายรูปไม่เหรอครับพี่โอ้ไม่ไม่เหรอครับพี่เป็นไงบ้างพี่ขับไปกี่รอบแล้วครับ
ครับเบอร์หนึ่ง Life of Car bkk ครับผม ขับไปแปดรอบ
โอ้เป็นไงครับ เอสที
ก็
โอ
เริ่มล็อตแรกก็คุณแซนดี้ขับนำก่อนนะ
อ๋อที่เห็นพี่แซงใช่ไหม
เอ้ยแซงไม่ได้เขาไม่ให้แซงแซนเตอร์ขับตามเราทำตามกฎครับโจ้
อ๋ออ๋อ อ่า
แต่ตะกี้ผมขับถอยหลังเอ้ยไม่ใช่
เอา
ยังยังยังครับแต่มีบอกพี่พีจัดเต็มเลยเราก็ไม่โปรนะขับตามไม่ทันเลยครับทฤษฎีได้แต่ปฏิบัติไม่ได้นะครับเกียร์มั่วเลยครับลายก็เริ่มมั่วตามคันเร่งก็มั่วตาม
เดี๋ยวพี่ก็ต้องลงแข่งคลาสไอ เอส ซี วี สิบสองด้วย
ใช่ครับวันที่หนึ่งถึงสามกรกฎาคมแต่ดูพี่เนยก่อนถ้าพี่เนยหาหมออาจจะไม่ได้ไปเพราะดีพี่เนยตรวจสุขภาพบ่อยช่วงนี้ถ้าไม่ได้ก็ปลายเดือนมีทีแล้วก็ต้นเดือนหน้ามีทีสิบสามสนามครับไปจบนบห้า หก November ที่โปรตุเกสนะครับ
มันเหมือนแข่ง จี ที สาม เลยนะพี่เหมือนแข่ง เอฟ วัน อะไรอย่างนี้เลยนะไล่ไปตามสนามอะไรเงี้ย
ผมไม่ซีเรียสมั้งพี่ว่าทุกคนสบายๆเพราะเราไม่ใช่นักแข่งอาชีพพอดีรถมีแอร์ด้วย
สบายสบาย อ๋อ
อันนั้นอันนั้นมันจะไม่มีแอร์อันนั้น
ไม่มีแอร์ครับ
อันนี้แบบ hobby ไปสังสรรค์กันดีกว่าขับสวยๆหล่อๆสนุกๆกันแล้วก็มีรางวัลนิดๆหน่อยๆตอนนี้รถผมยังไม่เสร็จพอดีไปคุยกับคุณจอโจ้หัวหน้าแผนก
อืม
Squadra Corse ก็คือรถ track Focus รถ track ทั้งหมดก็ under เขาเขาก็ให้ไปขับรถโรงงานก่อน
พี่ไปขับมาแล้วเหรอครับ
ยังครับเนี่ยจะไปขับรถโรงงานเนี่ยเขาให้ขั้บตัวโรงงานก่อนรถเราถ้าเสร็จทันปีหน้าเพราะคันนี้เบอร์หนึ่งจะได้ไปโชว์ที่เจนีวา
โอ สุดยอด
Watch and Wonder
เอาโห
เพราะว่ามีโปรเจกต์ว่าทำอะไรบางอย่างคู่กับรถนะเป็น one-off เหมือนกันเพื่อจะไปโชว์ในงาน
ครับ เราต้องได้แอบเห็นอะไร one-off ออกมาหรือเปล่าครับ
ใกล้ครับต้องรอ
อ่า
วี ที ตัวใหม่ครับเพราะว่าวันก่อนมิสเตอร์วินเคอร์แมนกับมิสเตอร์ฟอกกินี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองคุยเรียบร้อยแล้ว อนุญาตให้ผมทำ one-off ของ Lamborghini ละจริงๆอ่ะทำต้องทำปลายโมเดลก็เปิดต้นโมเดลอ่ะเหนื่อย
อืม
เพราะอย่าง Aventador J อ่ะสุดยอด แต่พอเจอ
อืม
เอส ซี ยี่สิบ อ่ะซึ่งเป็นรถ Barchetta เหมือนกัน ซึ่งมันก็เหนือกว่า Aventador J แล้วซึ่ง
อืม
one-off ตัวเก่าจะมีตัวแรกคือ Aventador J เอส ซี เอส ที Elston แล้วก็ เอส ซี ยี่สิบ ซึ่ง เอส ซี สิบแปด เอส ซี ยี่สิบเนี่ย under Squadra Corse หมดพี่ก็เลยจะดูว่าถ้าปลายโมเดลก็ดี แต่ถ้าต้นโมเดลคุยเขาว่าเฮ้ยอย่าทำตัวไหนมาฆ่าเรานะ one-off ราคาก็สูงอาจจะต้องประชุมเยอะวันก่อนก็พาทีมงานไปประชุมกับมิสเตอร์วิงเคอร์แมนมาร้านข้าวต้มที่แพทริกบอก
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวผมรีบตามไปกินข้าวต้มกับสตีเฟนเบคแมนก่อนนะครับ
ไม่ใช่นะครับไปกินอาหาร
<laughs> งั้นผมขอสั้นๆจากระดับกูรูประเทศของเราเนี่ย เอส ที โอ เป็นยังไงพี่
Huracan เดินมาถึงปลายทางแล้วผมว่า handling ดีมากๆทุกอย่างอะตามราคาถ้าราคาเท่านี้ดีที่สุดที่คุณจะซื้อได้ผมเป็นคนชอบรถ track Focus ด้วยสวยและดีที่สุดถามว่าปีหน้ามีไหมแป้ต่างจากนี้แล้วอะแต่เป็น Final Edition ซึ่งเป็น limited เหมือนคันแดงที่
อืม
Squadra Corse
อ่า
อันนี้คือ Super Trofeo Stanley ก็มาเป็น เอส ที โอ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยใครอยากได้เพราะคันนั้นซื้อยาก
อืม
คันอยากได้ผมว่าคันเนี้ยเริ่มต้นทำคะแนนซื้อไว้ก่อนเลยถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าความแรงกับราคาไปด้วยกัน
อืม
ถามว่าแรงที่สุดไหมถ้าผมบอกแรงที่สุดผมโกหกแน่นอนรถแรงก็ตามก็ตามราคาจะแรงราคาเท่ารถแรงคงเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ handling กับอารมณ์ในการขี่คุณได้เต็มร้อยที่สุดนะครับการ service ของเรนาโซเบอร์หนึ่งเมืองไทยครับผม
อืมโอ้โห
ครับรถก็หนึ่งในซุปเปอร์คาร์ที่ดีที่สุดในโลกบวกกับ service โชว์รูมที่ดีที่สุดในไทยครับไม่มี choice อื่นนะครับที่คุณจะต้องเลือกแล้วนะครับ
ครับสุดยอดครับพี่คิมขอบคุณมากเลยคร
ครับผม ครับผมครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ อาหารนะครับอย่างดีไม่พูดพร่ำทำเพลงโอ้โหนี่กินก่อนพี่คิมอีกนะครับเนี่ย
Lady first
อ่า lady first lady first lady first
นะครับแนนคุยก่อน เลยครับ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
ถามความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ดีครับโจ้ครับเก่งมากเลยครับ
พี่นั่งพี่พีทขับไหมอ่ะ
ใช่ครับ เลือดเย็นมาก
ครั้งแรกเป็นไงพี่แบบความรู้สึก
ก็ตื่นเต้นครับ
เครียดไหมพี่
เครียด
มันเหมือนแบบน่ากลัวเนาะ
เกรงใช่
อร่อยไหมครับพี่ครีมอาหาร
ไม่ได้กินเลยครับผม
สาวๆเอ้ยหนุ่มๆที่สนใจแพทริกนะครับก็อย่าลืม ดี เอ็ม ไปนะครับ
ตลอดนะหนุ่มๆ
หนุ่มๆครับหนุ่มๆเขาสายออฟโรดครับเขาสายออฟโรดครับ
สายออฟโรดมีครบทุกรถเลยเนี่ย
สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะวันนี้ก็คือตอนเช้าแดดออกตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคนนี่คือแบบกลางสายฝนแล้วเนาะ
มันก็ถึงเวลาอันดีนะครับที่พวกเราจะต้องกลับกรุงเทพวันนี้สนุกสนานนะครับเป็น vlog lifestyle สนุกสนุกนะเพื่อนๆก็ถือว่ามาเที่ยวมาอะไรสบายๆกันเกี่ยวกับรถบ้างนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนคิดถึงนะครับเราไม่ได้แบบ vlog กันมาเยอะนะก็ชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ
คลิปหน้าสัญญาว่าจะแต่งหน้าโอ้ยอย่าถ่ายใกล้ไม่ได้แต่งหน้าสภาพมันก็โทรมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าเออคิดยังไงกับซิมแนนไม่แต่งหน้านะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นวันนี้นะครับต้องขอบคุณเรนาโซมอเตอร์นะครับที่จัด Lambo เอส ที โอ มาให้ผมนะครับใน track ชอบมาก
เขาอดนั่งเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปนั่งที่สนามช้าง
ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปสนามช้างกันต่อ
เดือนหน้าเดือนหน้าและแน่นอนกว่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบนะครับหวังว่าจะสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเรซิมแนนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ